หรือคุณจะถาม
ไม่อันดับแรกคือคุณกินขิงยังวันเนี้ย
ว่า
<laughs> เริ่มกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ผมเจอคุณนักวิ่งนะครับผมแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมนะครับ ผมหลายชื่อหลายฉายามากเลยอ่ะเอาชื่อที่สนามนี้ก็ตั้งให้นะครับ
ครับ
ผมชื่อว่าเทพขิงครับ
ไม่ใช่ครับคุณเอาชื่อจริงคุณครับ
ชื่อจริงผมเหรอ
ครับผม
ชื่อจริงผมชื่อโรเบิร์ตครับ
โอ้โหทำไมคุณเท่ขนาดนี้ครับคุณพูดดีๆครับคุณพูดแนะนำตัวเองดีๆเออ
อ๋อผมชื่อ ผมชื่อนรงค์ครับ
ครับผม
ณรงค์จันนวล
ครับคุณวิ่งณรงค์คุณวิ่งมาแล้วกี่ปีครับเนี่ย
ชื่อเล่นชื่อ ผมเพิ่งวิ่งมา2 ปีนะครับ2 ปี2 ปีครับ2 ปีประมาณ2 ปี
2ปีโอ้โห ครับวันนี้เลยครับมาราธอนแรกเลยครับทำไมคุณถึงไปวิ่งมาราธอนแรกครับ
มาราธอนแรกทำไมผมถึงไปวิ่งเพราะพวกมึงนั่นแหละครับบอกให้กูไปวิ่ง
<laughs> คุณพูดดีๆครับผม
ขอโทษเพราะนี่นะครับเพราะคนที่สนามนี่แหละบอกผมไปวิ่งจริงผมยังไม่อยากวิ่งมาราธอนหรอกมาราธอนคือ
คุณพูดดีครับ อ๋อ ครับผม
เขาบอกว่ามันเป็นความฝันสูงสุดของ คนวิ่งนะคนออกกำลังกาย
ครับ
ผมก็ไปตามหาความฝันผมแล้วปีแล้ว
โอ้โห
เพราะไอ้คนที่ถามผมอยู่นะครับพวกเขาเหล่านี้แหละ
สุดยอดมากครับไปวิ่งที่ไหนครับมาราธอนแรกครับ
มาตอนแรกที่จริงงานมันก็แบบงานอบต.มาเลยนะชวนผมไปไอ้หางานบางแสนเลยครับโหดมาก
สุดยอดมากครับอยากจะให้บอกข้อดีของการวิ่งมาราธอนหน่อยครับคุณณรงค์ได้อะไรมาครับ
การวิ่งมาราธอน
เอามีสาระหน่อยนะครับ
การวิ่งมาราธอนนะครับ มัน ผมไม่เคยวิ่งอ่ะผมวิ่งมากสุดก็20 25 โล การวิ่งมาราธอนมันมากกว่าการวิ่งในมุมมองผมนะคนที่ไม่เคยวิ่งแล้วก็เพิ่งวิ่งครั้งแรก
ครับ
มันต้องสู้ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายของตัวเองนี่แหละ
อื
เพราะฉะนั้น
ม
เหมือนเขาบอกว่าถ้าไปถึงมาราธอนก็เหมือนไปถึงความฝันชนิดหนึ่ง คนทั่วไปอาจจะบอกว่าวิ่งได้แต่ก็มีคนบางส่วนที่จะวิ่งได้แล้วก็วิ่งไม่ได้
ครับ แล้วถ้าสมมติว่าอยากจะให้คุณณรงค์ครับผมหลังจากที่คุณจบมาแล้วนะครับอยากให้แนะนำมือใหม่ครับที่กำลังอยากจะมาเริ่มวิ่งมาราธอนนะครับคุณณรงค์จะแนะนำเขายังไงดีครับ
ผมว่าคุณต้องเริ่มวิ่งก่อนนะ วิ่งวันละ5 โล10 โล อย่าไปฝันถึงเป้าหมายใหญ่เอา5 โล10 โลให้มันเป็นประจำอาทิตย์หนึ่งก็วิ่งให้มันได้สัก มาราธอนคือ40 กิโลอาทิตย์หนึ่งคุณต้องวิ่งจาก5 โล10 โลให้มันได้40 กิโลแล้วเอา40 กิโลที่คุณวิ่งนั้นอ่ะไปสู่สนามมาราธอน ผมว่ามันต้องไปได้
สุดยอดมากครับมาถึงคอนเทนต์สำคัญในวันนี้ครับรองเท้าคู่แรกครับที่คุณวิ่งมาราธอนครับคุณใช้อะไรวิ่งครับ
ผมเป็นคน หลังจากวิ่งผมเป็นคนค่อนข้างบ้ารองเท้านะ ที่จริงรองเท้าดีๆผมเยอะเลยแต่ผมเลือกไปวันนั้นผมใช้ ASICS
คุณใช้ ASICS อะไรครับ
Speed ผมจำไม่ได้อ่ะ Speed น่าจะ Speed มั้งครับแล้วรู้สึกว่าเลือกไปผิดที่จริงผมน่าจะเลือก
ASICS
Next Percent ไป
โอ้โห
นี่ขนาดรองเท้าผิดนะครับ
ครับคุณจบมาเวลาเท่าไหร่ครับ
จบ ผมจบ5 ชั่วโมง
โอ้คุณเดินนี่ครับเนี่ย
5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงหน่อยๆ5 ชั่วโมงหน่อยๆ
ครับ
มาตอนแรกไม่อยากให้คนที่สนามแตกตื่น
ครับเราโอเคครับแล้วความรู้สึกในการใช้
แต่
ASICS คู่นี้ในการวิ่งมาราธอนแรกเป็นไงบ้างครับ
ผมว่า ผมใช้วิ่งซ้อมอ่ะดีนะแต่ไปเจอสนามที่บางแสนรู้สึกว่ามันไม่ค่อย support กับสนามที่บางแสนบางช่วงอย่างตรงช่วงสะพานที่เขาบอกว่าสะพาน อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจำไม่ได้แล้ว
ครับ
ผมว่าสะพานนั้นมันไม่ค่อย support ในมุมมองผมนะที่ผมใช้มันนะ
อืมครับแล้วคำถามสุดท้ายเลยครับ
ครับ ครับ
คุณวิทย์ว่าผมจะจบ100 โลได้ไหมครับ
น้ำหน้าแบบคุณนะครับ
<laughs> ทำไมคุณพูดอย่างนี้กับผมครับคุณให้กำลังใจผมหน่อยครับ
เอาเป็นว่าผมเป็นกำลังใจให้คุณแล้วกันคุณต้องทำได้
โอ้โห
นะครับ
โอเคครับผมขอบคุณเทพกิ่งมากครับขอบคุณมากครับ
เอาครับ